มารวมอะค่ะ มามาเสริม แต่จะมีหลักมีประธานอยู่องค์หนึ่งค่ะ แต่ว่าแต่ละท่านก็ต้องไปดูเอาเองว่าองค์ประธานของของแต่ละคนคือใครค่ะ
ครับผม
แต่ไม่ใช่เป็นเป็นจิตญาณเดียวกันใช่ไหมคะ
เนาะ
เอ่อประมาณว่ามามาทำงานร่วมกันค่ะพี่ มาหลอมรวมร่วมกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะมีองค์ประธานอยู่องค์หนึ่งเป็นหลัก องค์อื่นก็มาทำงานร่วมค่ะ มาหลอมรวมร่วมค่ะ คนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะ เราจะรู้ Higher Self ระดับสูงสุดดีไหม รู้สูงสุดไปเลยแล้วก็จะได้มองลงมาจากข้างบน ให้มันกระจ่างแจ้ง เอาอย่างนี้เลยเนาะ ครับผม องค์ตั้งมอจูซือกล่าวว่า เมื่อเธอรู้จิตหนึ่ง เธอจะรู้ทั้งหมดทั้งมหาจักรวาล ถ้าเธอรู้ทั้งหมดทั้งมหาจักรวาล เธอจะไม่รู้อะไรเลย ถ้าเธอรู้ Higher Self ในพระอวตารทั้งหมด เธอก็จะไม่แจ้งจิตหนึ่งเช่นกัน แล้วมันเกี่ยวโยงยังไง ยิงตรงไปที่จิตหนึ่งแห่งการเป็นพระเจ้าสูงสุด จิตหนึ่งไม่อาจเป็นสอง สาม สี่ ห้า ใดๆได้เลย ไม่มีทาง ไม่มีวัน เมื่อเราเปล่งแสงออกจากทุกเซลล์ของเรา มันเป็นโลกที่ซ้อนทับกัน เราลองขยายตัวเราใหญ่ที่สุดในมหาจักรวาลนู้นนะครับ มหาจักรวาลที่มันกว้างใหญ่ไพศาลคือหัวของเรา เราเคยเห็นภาพสมองที่เอ่อสมองใช่ไหมเขาจะมีสายนิวรอน เป็นเซลล์ประสาท และภาพในเส้นประสาทในหัวของเราเนี่ยกับภาพของจักรวาล มันเหมือนกันมาก เหมือนจนแบบนักวิทยาศาสตร์จะงงว่าอุ้ยมันทำไมมันเหมือนขนาดนี้ มันมีดวงดาวตรงนั้น เอ้าเซลล์สมองก็มีตรงนี้ มีดวงดาวตรงนั้นที่เห็นเป็นจักรวาลกาแล็กซี่ ทำไมสมองเธอก็มีจุดตรงนั้นอยู่ด้วย นี่คือโลกของโลกซ้อนทับกัน เราลองขยายตัวใหญ่ๆเลยนะ สมองเราคือจักรวาลครับ และและกายของเราคือโลก สัมภเวสีเปรตภูมิทั้งหลาย คือเซลล์ มะเร็งของเรา <laughs> ในเชิงลบ เซลล์มะเร็งจะอยู่กับทุกคนไม่ว่าจะสุขภาพดีหรือไม่ดี นะครับผม มันจะเป็นพลังงานลบๆ มีทั้งจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์ไม่ดีในร่างกายเรา ก็คือเจ้ากรรมนายเวร <laughs> มันเป็นภาพของมิติเชิงซ้อนที่มันซ้อนทับกันในการเล่นบทละคร จักรวาลภายนอกจักรวาลภายในผสานกัน ขาของเราอยู่ใต้โลก อยู่แกนกลาง พระแม่ไกอาเป็นคริสตัล ดังนั้นการเชื่อมต่อคือสมองกับเท้าเชื่อมหากัน แล้วก็ใจกลางคือ จักระที่สี่ เนาะถ้าเรามองในภาพว่าเออฉันคือ ฉันหมาแมวคือหมาแมวเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้ากรรมนายเวร higher self สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระกสิคันพระโพธิสัตว์เป็นองค์นั้นองค์นี้ พระโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เป็นจะเป็นเซลล์สมอง ตาที่สาม ท่านดำรงอยู่ตรงนั้นพลังงานมองไพ่เป็นพลังงาน ดังนั้นพลังงานที่จับต้องไม่ได้เขาจะซ้อนทับกันเป็น layer เหมือนเหล็กเสียบกระดาษ นะเหล็กเสียบกระดาษที่มันมีเหล็กขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็เสียบกระดาษลงไปแล้วกระดาษนั้นเป็นพลาสติกใสๆด้วย ดังนั้นทุกขณะจิตคือหนึ่งภพชาติพุทธองค์กล่าวเช่นนั้น ชั่วโมงที่แล้วที่เราคุยกันก็ยังอยู่พลังงานตรงนั้นยังอยู่ ดังนั้นถ้าเรามอง เวลาอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ แต่โลกของจิตวิญญาณไม่ใช่เวลามันเหมือนเหล็กเสียบกระดาษที่ซ้อนทับกันเป็น layer เดียวกัน แล้วแล้วเมื่อเรามองจากข้างบนลงมามันจะเห็นเป็นภาพเดียวกันเลยตุบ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  นะฮะเหมือนเราดูหนังที่เขาวาดรูปอะวาดรูปการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์แล้วเขาก็อาคลี่ให้มันเดินให้มันเล่นก็คือภาพที่นิ่งๆแล้วก็ฉายเป็นภาพขยับได้ อ่ะทีนี้กลับเข้ามา Higher Self จิตหนึ่งแห่งพระเจ้าไม่อาจแยกกันออก เหมือนกับตัวเรากับเซลล์เราแยกกันไม่ออก แต่ตับ ก็ส่วนส่วนตับตับอาจจะเป็น เอ่อ พระศรีอานเพราะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุด <laughs> ดำรงอยู่ในการคลีนล้าง สิ่งที่เป็นสารเคมีสิ่งที่เป็นพลังงานลบทุกอย่าง ก็คือตับ ในการร่วมล้างก็ได้ ซ้อนทับกันอ่าทีนี้ จิตญาณชั้นสูงสูงสุด นะครับตัวเรา ตับไตตับทำหน้าที่เป็นแม่บ้านล้างสารเคมี ก็เหมือนกับเทพเจ้ากวนอูในการทำหน้าที่กวาดล้าง หัวใจเป็นจิตพระโพธิสัตว์เป็นพระแม่กวนอิม เขาทำหน้าที่เป็นส่งคลื่นพลังงานที่หลอมรวมกันดังนั้นเราจะแยกย่อยในแต่ละหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไป ว่าท่านจุดเด่นอะไรพระแม่กวนอิมเด่นในเรื่องเมตตาการให้ พระพิฆเนศ แบ่งไปคือผู้สมพรปรารถนาดังนั้นเราอยากจะให้ประสบผลสำเร็จร่ำรวยเงินทองเราก็เชิญพลังงานของพระพิฆเนศเข้ามา เราอยากจะปราบยักษ์ปราบมารให้มีกำลังในการทะยาน ความซื่อสัตย์เราก็เชิญพลังกำลังของ พระเทพเจ้ากวนอูเข้ามา ดังนั้น Higher Self คือตัวเราเองในอนาคต นะครับ เราคือเทพเจ้ากวนอู บรรลุสัจจะบารมี เราคือพระแม่กวนอิม ในอนาคต เพราะเราดำเนิน มหาเมตตาอย่างพระองค์ ท่านเป็นตัวเราในอนาคตมาบอกเล่าเล่าเรื่องราว ว่าเธอยังไม่ผ่านเมตตา เทพเจ้ากวนอูมาผ่านว่าเรายังไม่ผ่านสัจจะ พระพุทธองค์มาท่านเป็นเป็นอนาคตของเราเรายังไม่ผ่านเรื่องปัญญา ทุกอย่างคือเพื่อสร้างบทละครให้ตัวเราได้ตื่นรู้ในแบบฉบับ ความเป็นพระเจ้าของเราเอง ทุกองค์คือตัวเราเองในอนาคตการ และอย่างแล้วอย่างที่บอกว่าเวลามันไม่มีอยู่จริงดังนั้นเมื่อ พุทธองค์ เกิดมา สองพันห้าร้อย ปี คืออนาคตของเรา ฟังให้ดีนะครับ เทพเจ้ากวนอูเกิดมาเมื่อประมาณพศแปดร้อย มาพศแปดร้อย เรามองในภาพของ สายตาคนก็คืออดีตใช่ไหมครับ แต่อดีตนั้นเป็นอนาคตของเรา ที่เราลงมาเล่น ในการ บรรลุเป็นสัจจะซื่อสัตย์บารมี ดังนั้นการเวลาอดีตชาติเกิดขึ้นณเวลานี้เวลาเดียวกัน เลยจึงไม่มีอนาคตอดีตจริงๆอ่าเช่นผมยกตัวอย่างเนาะง่ายๆคนที่เขามีตบะฤาษีความหยิ่งทะนง นะครับของเทพพรหม นะมีการรู้สึกหยิ่งคลายอัตตาไม่ได้ จิตวิญญาณดวงนั้นเมื่อร้องขอการเรียนรู้การคลายอัตตา จิตวิญญาณของเทพพรหมฤาษีนั้นต้อง กระโดดไปเล่นบททหาร นะครับบททหารคืออะไรบททหารคือการละวางคลายอัตตาเริ่มแรกทหารก็หนีทหารเพราะรู้สึกอึดอัดเพราะรู้สึกว่าตัวเองเคยเคยทะนงตนมาก่อนเคยเป็นฤาษีเคยมีคนกราบไหว้อยู่ๆมาให้ฉัน ทุ่มเทเสียสละให้คนอื่นทำไม่ได้ไม่เอาอึดอัด และเขาก็หนีทหารอาจจะเป็น สิบชาติสมมติ ชาติที่สิบเอ็ด เขาเริ่มที่จะ ช่วยเหลือคน มันก็เข้าไปจิตเปล่งจิตเมตตาออกมาเรื่อยๆแต่ก่อนก็ปฏิเสธในการช่วยเหลือคนเพราะอัตราสูง จนกระทั่งว่าวันใดวันหนึ่งเขาสามารถสละชีพเพื่อคนอื่นได้โอ้ยเด็กจะถูกไฟไหม้ไฟคลอกเขาวิ่งเข้าไปเอาตัวเองเข้าไปกันไฟ ตาย นั่นแหละภพชาติเขาได้เกิดขึ้นมาละ เรียกว่าละวางคลายอัตตาของกายสังขารได้ เมื่อละวางคลายอัตตาสามารถเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นได้ เสียสละชีวิตเพื่อชาติได้ จิตวิญญาณตัวนั้นก็จะยกระดับคลานคลายอัตตาของจิตได้ในชาติต่อมา ก็คือการที่เราเกิดมาเป็นคนณจิตปัจจุบันนี่แหละ มีไหม เคยเกิดเป็นเทพพรหมอยู่ๆก็ลงมาเป็นทหาร ดังนั้นบทละครอดีตชาติมันไม่มีการเวลาอดีต ใดๆเลย มันเพียงแต่ว่า เอ้ย เธอยังไม่ผ่านบทไหน ฉันจะถีบส่งให้เธอไปเรียนรู้บทนั้น ดังนั้นหลวงปู่หลวงพ่อที่บรรลุแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บรรลุแล้ว ในการตื่นรู้การบรรลุแต่แต่ละแบบแต่ละฉบับ สัจจะบารมี บรรลุด้วยความขันติบารมี นะครับ อย่างพระมัชชูศรี บรรลุธรรมะด้วยปัญญาบารมี พระสมันตมัทละบรรลุด้วยความมั่นคง ศรัทธาบารมี แต่ละบารมีแต่ละบารมี แปดพันสี่หมื่น อารมณ์บรรลุทุกอารมณ์อ่ะ มันเป็นอารมณ์แบบหยาบ และบรรลุอารมณ์นั้นๆ ตื่นรู้ศรัทธาในอารมณ์ หลากหลาย นั่นคือตัวเราในอนาคตและอดีตชาติรวมกัน และทั้งหมดเนี่ย Higher Self Higher Self คือ จะเป็นจิตวิญญาณที่บรรลุแล้วทั้งหมด Higher Self High คือสูง คือสูง ก็คือบรรลุตื่นรู้แล้ว ไม่ใช่วิญญาณของเทพพรหมฤาษีมิติสามสี่นะ เป็นผู้ที่บรรลุแล้ว ตื่นรู้แล้ว เลยมิติที่ห้าไปแล้ว เป็นตัวเราในอนาคต ดังนั้นตัวเราในอนาคตจึงมากันเยอะเลยในการที่จะมาช่วยเหลือตัวเองเหมือนกับ เฮ้ย เธอนั่งไทม์แมชชีนของโดราเอมอน มาบอกกล่าวเล่าความเธอ ถ้าเธอเดินไปทางนี้เธอจะโดนข่มขืน โดน โจรปล้นนะ เขาก็พยายามโดนจิตโดนใจ เฮ้ย เฮ้ย มา มาทางนี้ มาทางนี้ <laughs> นี่แหละสิ่งที่เขากระทำได้ นะครับ หรือเขาจะปัดป้องหรืออะไรต่างๆ แต่เขาจะปัดป้องหรือปกป้องเราได้ นอกจากเธอร้องขอ ถ้าเธอไม่ร้องขอ เขาก้าวก่ายกรรมไม่ได้ การที่เราจะร้องขอใครช่วยเนี่ย เราต้องถอยอัตตาใช่ไหม บางทีเราไม่ค่อยกล้าร้องขอพระอาจารย์จี้กง เพราะเรารู้สึกกระดากปาก หรือเรารู้สึกว่าพระอาจารย์จี้กง ทำงานเหนื่อยแล้ว ไม่อยากรบกวนท่าน ก็จงเป็นท่านสิ ถ้าเราเป็นพระอาจารย์จี้กง โอ้ยศิษย์เดือดร้อน พระอาจารย์ คือมันเหนื่อยกายอ่ะ ความจริงถ้าไม่มีกายท่านก็เต็มใจช่วยอยู่แล้ว และรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเธอ ดังนั้นอย่าได้อิดออด อย่าได้เกรงใจพระอาจารย์ อย่าได้เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ฉันได้บริการเธอเถิด บริการการตื่นรู้ให้เธอเถิด นี่คือคำของพระแม่กวนอิม โอ้ยฟังแล้วแบบ โอ้ แต่ก่อนมิติสามสี่จะมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นรู้สึกเหลื่อมล้ำ ใช่ไหมครับ เหลื่อมล้ำกัน เนาะ ว่าโอ้ฉันต้องเทิดทูน แต่เมื่อเขาถึงมิติที่ห้าบวกบวกไปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นผู้บริการ การตื่นรู้ให้เธอ ฉันอยากให้เธอตื่นรู้จังเลย เหมือนกับเรารู้สึกว่าเรารักธรรมะแล้ว เราแจ้งในธรรมแล้ว เราก็อยากชวนคนรักธรรมะ นี่คือจิตมหาเมตตาที่อยากให้เธอเข้าใจเหมือนกับฉัน ให้เธอมาเป็นตัวตนฉันในอนาคต และตัวตนในอนาคตที่มาเนี่ย หรือตัวเราเป็นอนาคตที่ไปหาคนในอดีต อยากให้คนตัวเองในอดีตกราบไหว้เราไหม ไม่หรอก กราบไหว้เคารพอัฐศรัทธาแบบเทิดทูนหัวปักหัวปั๊มงมงาย ฉันไม่อยากให้ตัวเองมางมงาย กราบไหว้ฉันหรอก เพราะฉันตื่นแล้ว ฉันก็อยากจะให้เธอตื่น เพราะเธอเป็นฉันจริงๆ เราลองย้อนเวลาดูนะ ถ้าเราย้อนเวลาไปได้กลับไปอดีตชาติของเรา หรือกลับไปที่อดีตของเราที่เคยผิดพลาดมา เราอยากให้คนคนนั้นมากราบไหว้เราไหม มันตังหงิดตังหงิดน่ะ มัน มันไม่ใช่ ดังนั้นดูว่าตรงไหนเป็นสัจจะของจริง นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในทีวี ว่าเขาอูเก่งกาจสามารถอะไรอะไร ดูพฤติกรรมเขาสิ เขาเป็นจิตหนึ่งแห่งพระเจ้าจริงๆไหม เขาอยากให้เราไปเทิดทูนบูชาไหม ถ้าเทิดทูนบูชาเขาอยู่แค่มิติสี่ เนาะ อย่าให้ออก ครับผม ดังนั้น Higher Self นะครับ ได้คำตอบหรือยังว่า Higher Self คือใคร คือตัวเราเองในอนาคตที่มีหลากหลาย การตื่นรู้และมาช่วยเรานั่นเอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> คุณนพพอดีมีหัวข้อกระจ่างมากเลยค่ะ <laughs> ก็มีอะไรติดขัดอยู่ฟังแล้วแจ้งหมดเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ ดีใจจัง คืนไมค์ครับ
ครับขอบพระคุณพี่นพครับแล้วก็แล้วแล้วก็ขอบคุณพี่สงกรานต์นะครับที่ที่ได้ที่ถามเพื่อก็เพิ่มความกระจ่างแล้วก็เพิ่มประสบการณ์องค์ความรู้ให้กับทุกทุกท่านนะครับ เอ่อ